รายการบ่านวยกั๊กน้อมนำสายตาจันหมาพอภัตตาคารยามยาก กรีดยางพารา แปลงกินมา นี่น้ำมันก็บ่มี <laughs> มาครับ พ่อครัวหัวปลา เอาล่ะ วันนี้พัด เครื่องในไก่ ลองพอนะครับนอ ตัดน้ำมันออกไป หม้อฮ้อนพร้อม ตะเตรียมไว้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวพอเครื่องไหนก่อนนอครับนอเดี๋ยวพอก่อนนอมา อ่าพร้อมคือมีเครื่องในไก่ ใบกะเพรา ส่วนประกอบมีพริกมีเกลืออยู่ในมันนี้หมดแล้วเนาะ เอาละครับเอามา แอนแอนแอนนานมา ล้ำบ่ล้ำเดี๋ยวมาพอยามยาก ภัตตาคารยามยาก เออ กระทะก็บ่มีนะครับ กระทะบ่มีก็บ่เป็นหยัง อืม อืม <laughs> บ่ว่ากันเนาะ เอาล่ะ นี่เสียงละออนนะครับ ม่วน เอาล่ะ บ่มีน้ำมันเอาน้ำนะ อบนะปิด เขาบ่มีขั้นตอนบ่ได้เตรียมการกันนะ เอามันยำมันเต้าที่จะหาได้ ภัตตาคาร ภัตตาคารบ้าน ป่า สวนยางพารา ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็เอาเครื่องในไก่มาผัดกะเพรา มาพอลูกหลานม่วน <laughs> นั่นคนละไม้คนละมือ อ่า อ่า นี่ก็เทพีจากท้องทุ่งนะครับย้ายขึ้นมาสู่สวนยางพารา เสียงเพลงบรรยากาศม่วน เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง บ้านผมฮ้องว่า เอามือกัน เอามือกัน หลุดจากสวนนี้สวนอื่นก็จะมีต่อไป ขณะนี้ก็เตรียมตัวแปลงกินนะครับเพื่อจะได้ขอบคุณแขก ขอบคุณลูกขอบคุณหลานนะครับ อ่า มามาพอมาก้อย สุกหรือยังนะ กำเดียวลองมาพอนอ เต้าตีหาได้ เต้าที่หาได้ อันยังก็ได้ละครับ ขอมันล้ำมันแปลกนี่ อันยังก็บ่ฮู้บ่พอนะครับบ่พอ มาพอภัตตาคารจำเป็น ภัตตาคาร กลางสวนยางพารา พอนะครับว่าล้ำบ่ล้ำเดี๋ยวมาพอมาก้อยกัน ปัดโทษโทลม่วน วันนี้วันดี น้อมนำสายตาท่านมาอยู่ที่สวนยางพารา พ่อครัวหัวปลา ยามยาก ที่จริงเปิ้นมีกระทะเนาะ นะครับแต่ว่า จะลองเนี้ยพอที่มัน บ่มีกระทะใจหม้อแตนนี่ ออกมาจะเป็นจะได้เดียวเขาลองพอมาลองก้อยกันนะผักลงแล้วผักลงเนาะครับเนาะ ไอ้ใบกะเพรา เสกกระถาใช้ตัวเรียบร้อย <laughs> เออนะครับนั่น อ่า มันเปิงครับมาเปิงมันเปิงแต่แต่ มันเปิงนะ อืม รายการนี้บ่ใส่น้ำเออบ่ใส่น้ำมันเนอะน้ำล้วนๆนะครับ เหตุผลที่บ่ใส่เพราะว่าลืม <laughs> อ่าลืมนะน้ำมันหอยลง เอาล่ะ ล้ำแน่ ล้ำแน่ อ่านขอจานมาเลยเนอะเดี๋ยวเขาจะตักใส่จานพอว่ามันจะล้ำบ่ล้ำนะ มา พอ ภัตตาคารยามยากนี่ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่น้ำ <laughs> เอองามนะครับเดี๋ยวมาจิ้มตัวกันภัตตาคารบ้านทุ่ง
เนี่ยค่ะ
ได้สองจาน เอาวางเอาน้ำงินใส่เลยเอาจานวางเอาจานวางเลยครับแล้วก็เอาหม้อใส่เออนั่น เออ
เยอะหน่อย โอเค
เอาละพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟที่ปื้น นะครับปื้นเก้ายาง
หม้อสุดยอดอ่ะ
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
เออ
คนเยอะคนเยอะ
เออบรรยากาศสุดยอดคนเยอะนะฮะ
คนเยอะ ถ้าได้ใสปุ๋ยยางวันนี้มีตั้งดอยมีตั้งลุ่ม
อ่า ฮะ
ยายเอาจานใบหนึ่ง
อ่ามาละ
ใส่ส้มตำให้
ใส่กะละมังนั่นน่ะใส่ถาดใส่ถาดเลยถาดเลยจานมันน้อยเนาะ แบ่งเป็นสามจานนะครับแบ่งเป็นสามจานสามถาดไม่ใช่สามจาน เอาละ อนุญาตนะครับเอออนุญาตเนาะ บรรยากาศเริ่มแล้วบรรยากาศม่วนซื่นโฮแซวนะครับ เอากับข้าวมาวางเลยเนาะนะครับเอากับข้าวมาวางเลย เจ้าที่เจ้าทานนะครับเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าพ่อเจ้าแม่ ฮะฮะ
มาเพ่นะ มามามา
เอาไปไปนั่งพูดคุยกินด้วยกันปุ้นไปเชิญเชิญเชิญ
แกมแกมเหีย
แม่แม่นินแม่นินไปนั่งเป็นประธานเลยอ่าไปนั่งเป็นประธานไป เออนะครับ ประเพณีอันดีงามของพวกกระผมนะครับหลังจากใดบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่อเจ้าแม่ผู้พิทักษ์ ดูแลสวนยางคุ้มครอง หลังจากเลี้ยงดูอิ่ม ตามความเชื่อเฮาวัดจากทูกนะครับลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องก็ลา นะครับอาหาร นี่ก็คือไก่หนึ่งกู้นะพร้อมกับเหล้า ข้าวปลาอาหารนะครับเขาก็จะมากิน ถือว่าเป็นอาหารที่เขาถือว่าดี นะครับเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิ่นกิน แล้วก็เหลือให้หมู่เขาได้กินเป็นความเชื่อ นะครับ อืม อ่า อ่าตักเลี้ยงเลยลูกตักเลี้ยงเลยยาวเลยลูกเอายาวไปเดี๋ยวเขานั่ง เอาละครับจัดเรียงอาหาร มิ่งมิ่งมั่ง มิ่งมั่งอ่าฮบ เออฮบติ้วฮบอวม เงียนหางโอ <laughs> มาเนอร์มาเนอร์มา มาเงียนหาง ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด ติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กกินนะครับเนอ สวนยาง มามาเจิญเนอเจิญเจิญ ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กครับขอบคุณ ครับผม ขอบคุณ